คณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวนะครับขอเชิญผู้เสนอครับ
ครับกราบเรียนท่านประธาน ที่เคารพครับกับผมนายเอกนัฏ อินรอดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต3จังหวัดหนองคายขออนุญาตเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวจำนวน15ท่านครับ พรรคก้าวไกลจำนวน4ท่านนะครับ1นายเฉลิมพงษ์แสงดี2นายยอดชายพึ่งพร3นายณัฐพลโตวิจักรชัยกุล4นายเท่าพิภพลิ้มเจริญกร สัดส่วนพรรคเพื่อไทยจำนวน4ท่าน 1นางสาวจิราพรสินธุไพร2นายเอกธนัทอินรอด3นางพันศิริกุลนาคศิริ4นายอภิชาเลิศพัชรกมล ในสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยจำนวน2ท่าน 1นางสาวผกามาศเจริญพันธ์2นายอรรถพลไตรศรี ในสัดส่วนของพรรคพลัง ประชารัฐจำนวน2ท่าน 1นายสัตถิละเผือกประพันธ์2นายอรรถพลศรี2นายจิรเดชศรีวิราช ในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติจำนวน1ท่านนะครับ1นายศาสตราศรีปาน ในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์จำนวน1ท่าน1นางสาวสุนัชชาโลสถาพรพิพิธ ในสัดส่วนของพรรคเสรีรวมไทยจำนวน1ท่านนายมังกรยนตกูล ทั้งหมดจำนวน15ท่านครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับจะมีสมาชิกท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีผมขอว่าที่ประชุมเห็นชอบตามนี้ครับขอเชิญเลขาธิการอ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยว 1. นายเฉลิมพงษ์แสนดี 2. นายยอดชายพึ่งพร 3. นายณัฐพลโตวิจักรชัยกุล 4. นายเท่าพิภพลิ้มจิตรกร 5. นางสาวจิราพรสินธุไพร 6. นายเอกธนัทอินลอด 7. นางพันศิริกุลนาถศิริ 8. นายอภิชาเลิศพัชรกมล 9. นางสาวผกามาศเจริญพันธ์ 10. นายอรรถพลไตรศรี 11. นายสถิละเผือกประพันธ์ 12. นายจิรเดชศรีวิราช 13. นายศาสตราศรีปาน 14. นางสาวสุนัชชาโลสถาพรพิพิธ และ 15 นายมังกรยนตกูล
ขอบคุณครับต่อไปเป็น